สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเคยสังเกตไอ้ตัวนี้กันไหมไอ้ตัวบัญชีผิดดุลเนี่ย บัญชีผิดดุลก่อนหน้านี้ของพี่อ่ะมันก็จะมีตัวที่เราตั้งหนี้ตัวที่เราตั้งหนี้ไอ้พวกรายได้ดอกเบี้ยค้างรับค่าไปรษณีย์ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์อะไรเงี้ยลองคลิกเข้าไปดูนะคะของตัวเองนะ ตัวเนี้ย เนี่ยค่ะบัญชีผิดดุลสีแดงๆนะคะก่อนหน้านี้พี่ก็จะมีเยอะเพราะว่ามันจะเป็นใบผ่านตอนนึกภาพออกไหมตอนที่เราตั้งหนี้อ่ะ แล้วคราวนี้ เวลาทำลูกนะคะมันจะกลับรายการนะตอนที่เราทำเป็นรายจ่ายค้างจ่ายไว้รายได้ค้างรับอะไรไว้เนี่ย เราจะ รู้ได้ยังไงว่าเราต้องกลับเป็นอะไรเราก็มาล้อของแม่เนี่ยตอนที่เราตั้งนะ ให้เรามาหาดูใบผ่าน มารายงานค่ะระบบบัญชีแล้วก็ไปที่รายงานนะคะ บางคนถามว่าทำไมของไม่หายไปนะคะ ไม่รู้ให้เราไปดูว่าเราผิดพลาดตรงไหนนะคะมาดูที่รายงานแล้วค้นหาใบผ่าน มันจะเป็นใบผ่านรายการทั่วไป เราก็มาดูปี64แล้วก็เลือกประเภทใบผ่านรายการทั่วไป เพราะว่าของพี่เนี่ยพี่ตั้งหนี้ตอนที่พี่ปิดขั้นต้นแล้วนะคะของเราอาจจะก่อนปิดขั้นต้นหรืออะไรก็ได้เพราะว่ามันจะไปชะลอเหมือนมันไปพักอยู่อะ คราวนี้นะคะเนี่ย เข้ามาไล่ดู เห็นไหมใบผ่าน รายจ่ายค้างจ่ายพวกอะไรเงี้ย เนี่ยที่เราตั้งไว้นะค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตค่าอะไรเนี่ยที่เราตั้งไว้ก็คือณ วันสุดท้ายแหละ ที่เราไปดูค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์อะไรมาต่างๆเห็นไหม ที่เราตั้งให้ลูกตั้งอะไรต่างๆนะคะพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ย มันจะกลับรายการให้เราเองอัตโนมัติโดยใบผ่านแรกของวันที่เรา กดปิดนะคะ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็น30 กันยายน เราก็มาดูรายงาน ก็มาดูปี65แล้วไปดูใบผ่านรายการทั่วไปและค้นหา แล้วก็ไปอันหน้าสุดท้ายสุด เห็นไหมคะมันจะมีใบผ่านกลับรายการให้เรา ตัวนี้มันจะขึ้นมาเป็นปัจจุบันก็คือวันที่เรากลับวันที่เราปิดงบ กดปิดบัญชีบัญชีสิ้นปี พี่กดปิดบัญชีสิ้นปีวันที่28เห็นไหมคะมันก็จะออกมาวันที่28ก็คือใบผ่านรายการแรกของเรานี่ ส่วนบางคนที่พอปิด ขั้นต้น พอปิด จะพูดว่าไงก็คือพอเราปิดบัญชีพอเรากดปิดบัญชีประจำปีมันก็จะขึ้นเนี่ยมันจะมีใบผ่านกลับรายการ เห็นไหมคะ มันก็จะกลับรายการให้เราเอง พอเรากลับรายการเนี่ยเราก็เอาใบผ่านกลับรายการของแต่ละอันไปล้อกับของลูกบัญชีลูกนะคะ เห็นไหมมันจะกลับรายการ ไปรับรู้เป็นเครดิตรายได้ค้างรับเห็นไหมคะกลับรายการเดบิตรายได้ดอกเบี้ยเงินทุน จริงๆแล้วรายได้นะต้องดูด้าน เครดิตเห็นไหมคะมันก็กลับไปอยู่ด้านเดบิตนี่คือกลับรายการ แล้วคราวนี้พอเรามีการตัดจ่ายปุ๊บเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันจะค่อยๆหายไป หายไปจนอยู่รายได้ดอกเบี้ยเงินลงทุนตรงนี้ก็คือ น่าจะเป็นพวกดอกเบี้ยกสท มันก็จะล้างจนกว่าเราจะได้รับดอกเบี้ยตัวอื่นมา ทำให้มันเป็นศูนย์เนี่ยก็คือ 80,000 กว่า ถ้าพี่ได้รับดอกเบี้ยมา 10,000 มันก็จะเหลือ 70,000 กว่าอะไรประมาณนี้ลองไปไล่ดูกันนะคะก็น่าจะประมาณนี้แหละ ลองไปเช็คกันดูเพราะว่ามีบางคนบอกว่าทำไมยอดไม่หายไปของพี่เองก็เพิ่งหายเหมือนกันที่เราตัดจ่ายนะคะลองไล่ดูนะ ค่ะ